นะครับจะเยอะนะครับถ้าเป็น
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพา
เรื่องเกษตรจะเยอะนะครับเวลาเราทำโครงการ
ชมว่าวันนี้นะคะ อบตบักไดนะคะ
นะครับหรือว่าทาง
ในนาม
สมาชิกนะครับที่จะนำเสนอนะครับช่วย
อำเภอพนมดงรักของเรามีของดีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะไปด้วยกันค่ะ
สนับสนุนนะครับงบประมาณด้านใดนะครับเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริม การอาชีพของเกษตรกรนะครับในหมู่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำโครงการแล้วก็
นี่ค่ะรถพ่วงที่เข้ามาเข้าร่วมนะคะ
อบรมรวมได้นะครับ ในเรื่อง
เยอะแยะมากมาย
ด้านการเกษตรนะครับ เพราะว่าใน บ้านไทยนิยมนี่นะครับ มันก็มีทั้งยางพารานะครับ มีทั้งอ้อย มีทั้งปาล์มมีทั้ง อินทผลัมนะครับ มีทั้งถั่วฝักยาว มีทั้งกล้วย
นี่ค่ะ
มีทั้ง
สวนทุเรียนค่ะ
โอ้หลายอย่างนะครับหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็
นี่ก็เป็น จัดงานอยู่ที่บ้านของคุณลุงเรือยนะคะ
เป็น งานส่งเสริมอาชีพของทาง เกษตรกรที่เราทำมาหลายเหมือนกันนะครับ ครับก็มีนะครับต้นนะครับบางคนก็อาจจะปลูก
มีคนซื้อทุเรียนเหมากันละ
ไม่เยอะไม่เป็นสวนนะครับ อาจจะไม่เป็นสวนนะครับแต่เขาก็ปลูกไปเลย นะครับผสมกับทาง สวนทุเรียนนะครับ ก็อาจจะไม่กี่ต้นนะครับบางสวนก็ปลูกประมาณ 6-7 ต้นนะครับเพื่อ
ดูบรรยากาศกันนะคะ
พอได้ขายหรือพอได้กินเป็นครอบครัวกันนะครับอันนี้ก็ เป็นงานทุเรียนนะครับ ครับในส่วนของทาง งานจัดการขยะนะครับ ก็ให้ดูแลนะครับในความสะอาดด้วย นะครับ ก็ให้ดูแลนะครับ เรื่องท่านใดที่ รับประทานอะไรก็ให้ใส่นะครับในถุงดำนะครับ เรา มีทางงานสาธารณสุขของเรานะครับ ได้เตรียมไว้ให้เนาะท่านก็ถือไปหยอดใส่ไว้นะครับ เพราะว่าเรามีเตรียมไว้ให้ทั่วทิศนะครับจะไม่ได้เดินไกลเท่าไหร่นะครับอันนี้
ค่ะ ท่านนายกไม่อยู่ ด้วยค่ะ
นะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับก็ในส่วนของทาง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็
ค่ะ
ขอความอนุเคราะห์จาก เกษตรกรนะครับ คุณ พ่อเรือยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำของ ลุงน้อยกรุงเทพนะครับ ในโซนนี้ใกล้ๆนะครับใกล้ๆก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ
ค่ะนี่ค่ะพ่องานนะคะ
ให้ พี่น้องของเราที่มาเที่ยวชม
ท่านนายกณัฐพัฒน์บุญมีนะคะ
นะครับงานทุเรียนของเรานะครับได้เข้า
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบักไดนะคะเจ้าของงานในวันนี้นะคะในการเปิดงานวันทุเรียนของพนมดงรักเราค่ะ
ส่วนผู้ชายก็ หาที่จังหวะเอานะครับ ถ้าไม่หนักนะครับ ถ้าเบาๆก็ หาที่เอานะครับเดี๋ยวเราอย่าไปซ้ำกันที่เดิมนะครับเดี๋ยวคนไปดูก็จะตาหน่ายนะครับ จริงเด็กนะครับ
ค่ะนี่มาดูเลยค่ะผลิตภัณฑ์ของ พื้นบ้านของเรานะคะนี่ถั่วปลอดสารนี่ค่ะโอ้โห
สินค้าจากหมู่บ้านเลยค่ะผลิตภัณฑ์จากหมู่บ้านทุกชนิดค่ะไม่มีเอามาจากภายนอกค่ะ
จากหมู่บ้านพี่เราจากหมู่บ้านทุกชนิดเลยนะคะ ค่ะนี่เป็นของอบตบักไดของเราทั้งนั้นเลยนะคะ
ของตำบลบักไดทั้งหมดค่ะ
อากาศก็
หน่อไม้ผลิตภัณฑ์
ถ้าว่าจะเย็นก็
บ่มีกระเป๋า
ยังอบอ้าวอยู่นะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ มันจะเปลี่ยนสีนะครับแต่ก็ไม่นั่นเท่าไหร่นะครับดูแล้ว
นี่เป็นอะไรคะนี่ ปลาร้าบองบ่
คุณไฟฟ้านะครับ
อ๋อของบ้านไหนคะนี่
บ้านไทยนิยมค่ะ
อ๋อของบ้านไทยนิยมค่ะเดี๋ยวค่อยมาชิม
ครับของบ้านไหน ถ้าฝนมาแล้วก็เย็น
นี่ขนมตาล
เสร็จนะครับไม่มา
ของไทยนิยมเหมือนกันเหรอคะโอ้ นะคะของไทยนิยม
สดๆเลยค่ะ
ก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะได้
ทานสดๆเลยค่ะนี่นะคะนี่ คนในชุมชนออกมา
โครงการ
นำผลิตภัณฑ์นะคะ
อบรมทักษะการประกอบอาชีพการเกษตร
ของตัวเองมานำมาจำหน่ายมาโชว์ค่ะ
ทุเรียน
เดี๋ยว
ของจังหวัดใดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจัดในลักษณะของโครงการ
โครงการและจัดในลักษณะของโครงการ
เป็นลักษณะของโครงการนะคะ แต่ว่าเราก็
เอ้ยสวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ
เพิ่มเติมมาในส่วนของการโชว์ทุเรียน
เพิ่ม
น้อง
นะคะแล้วก็การออกร้านนะคะของดีจาก
ผลผลิตด้วย
โอ
แต่ละหมู่บ้าน
้นี่มีน้ำผึ้งเดือน 5 ด้ว
นะคะ ร่วมกันที่นี่นะคะ แล้วก็ทุก
ยขวดละ 500 ค่ะ
สวนทุกผลไม้อื่นๆนะคะ ที่มาในวันนี้ก็เลย
อือหือ
มีหลายที่แล้วก็ผสมกันมานะครับ
ที่
ค่ะ
หมู่17ที่อยู่ด้านหน้านะคะก็มีน้ำพริกปลาร้าบอง
ส้มโอ
เอ อปลาร้าพี่นะครับปลาร้าพี่นะครับ
สวัสดีค่ะ ไหนไหนสวนไหนสวน
ลูกสาวนาง
นี
ขนมตาล
่คุณมาแล้ว
ขนมตาลขนมเทียนอะไร
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่คนสาวคนสวย
ที่เขาทำมานะครับ
ได้
ของคุณป้าลันทมมา
ก็ ทำมา
มานั่งขายนะคะผลิตภัณฑ์
ไหนวันนี้ได้ทุเรียนมาเยอะขนาดไหนลูก
กะลามะพร้าวนะ
ได้แค่นี้
เป็นแก้ว
ครับกะลามะพร้าว
แหละค่ะประมาณ5 ลูก
ไวน์ แก้วไวน์
ครับ
ประมาณ 5 ลูก
จาก พริกมะพร้าวนะคะ
แล้วนอกนั้นขายหมดแล้ว
แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรหรือว่า
โอ้ยวันนั้นบอกว่าเหลือเป็น100 ลูก
ถั่วก็สวยมากทราบว่าเอาไปขายในตลาดด้วย
ไม่กี่วัน เรียบร้
ครับเอาไปขายที่ตลาดก็อำเภอปราสาทนะครับ
อย นี
เอาไป่ขายที่ตลาดอำเภอปราสาทนะคะก็จะมีกล้วยนะคะน้ำว้านะคะ
ค่ะเหลืออยู่ 5 ลูกไม่พอเขาหรอกค่ะนี่
แล้วก็ถั่วฝักยาวแก้วมังกรนะคะ
นะคะ เก่งมากได้กล้วยมาด้วยนี่ลูกสาวคนสวยของลุง
แตงโม
แตงโมนะครับ
เทพป้าลันทมค่ะเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ
ครับอันนี้ขนุนใหญ่นะครับ
ขนุนใหญ่ไม่ใช่
ครับขนุน
มาดูฝั่งนี้ค่ะ
เมื่อวานนี่ผม
คะ
เอาไว้แล้วนำมาโชว์แล้วเนี่ย
พันธุ์อะไรคะ
ฮะ
เดี๋ยวจะถามเจ้าของสวนให้เจ้าของสวนเขาอธิบายได้พูดคุยดีกว่าว่าแต่ละสวนแต่ละที่เอาอะไรมาบ้างนะคะ
ตอนนี้สำนักงานเกษตร
เริ่มจาก
ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตรงนี้ก่อนป้าอุนะคะ อันนี้ทุเรียน หมอนทองนะคะ
หมอนทอง
อันนี้สวนของ
อ๋อตัวนี้เป็นสวนทุเรียนของใครเอ่ยอ้าวสวัสดีค่ะ ของลุงสิทธิ์นะคะนี่ครูทัศน์ยังไปไม่ถึง
อ๋อ เราก็เป็นเขตเหมือนกัน
เขียด
สวน
เป็น
เหมือนกัน
นะคะมาถึงแค่3 สวนตรงนี้นี่ของลุงสิทธิ์เหลือเยอะเหลืออีกเยอะไหมคะ
เขตภูเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่า ถ้าภูเขาไฟ ฝั่งนู้นนะคะของเราก็คือจะเป็นในส่วนของพื้นที่ของเรานะคะ
โอ้นู่ กี่ไร่กี่ไร่
พนมดงรักครับของเราเขาพนม
พนมดงรัก
ของลุง
ดงรัก
เขาพนมดงรัก
10 ไร่
กินแล้วก็จะรักกันตลอดนะครับ
โอ้เหลือเยอะเลย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นของลุงลือกับป้า
จำหน่ายกิโลเท่าไหร่คะของ180เท่ากันทุกสวนเลยโอเค
เกือบใกล้นะเนี่ยอยู่ห่างอยู่นะ
โน่นนี่ค่ะลูกใหญ่ๆโตๆ
ห่างไม่กี่กิโล
ห่างไม่กี่กิโลนะคะก็สนใจก็มา
สวยๆแล้วก็บนรถนู่นทางนู่น
ครับมาชิมได้
ชมได้นะคะ
นะคะ
นะครับ
ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ
นี่ของลุงสิทธิ์นะคะยังไปไม่ถึงสวนเลย
สวน
<laughs> เดี๋ยวจะต้องไปเยี่ยมนะคะเดี๋ยวค่ะ
ไหนคะ
ลุงเชิญครับ
นี่ ก็กล้วยจากสวน
ลุงเชิญอู้ถั่วทำไม
เชิญ
โอ้
สวยจัง
ของลุงเชิญปลูกมีทุเรียนปลูกทุเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ดูค่ะนี่ กล้วยน้ำว้านะคะ
ทุเรียนในสวนก็ยังมีอยู่นะคะ
วันนี้เอาทุเรียนมาด้วยไหมคะ
เหรอ
อันนี้ขนม
เดี๋ยวจะไปถ่ายทำแล้วก็
นายกท่านนายกดูสิ
ประชาสัมพันธ์
หัวหน้าปุ๊เขาบอกว่าถ้าใครยกขึ้น
อันนี้ทุเรียน
ค่ะ
ใครยกขึ้นเอาไปเลยนะ
ยกพ้นหัวไปนะครับ
พี่ลองยกหนูถือไม้ให้
ยกพ้นหัวสามครั้ง
นะคะมีถั่วด้วยใช่ไหมคะถั่ว
อุ้
ครับถั่ว
อันนี้คือปลูกแซมในสวนใช่ไหมคะ
ยสวัสดีค่ะ นี่ก็มา
อันนี้กำเท่าไหร่แบบนี้
ขายอะไรนี่
20 บาทนะครับ
มัดหนึ่งละคะเนี่ย
โอ้นี่นี่นี่
3 กรัม 50
3 กรัม 50
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
ถามเขาแล้วยัง
อ้าวอ้าว
เวลาไปขาย
3 กรัม
ตัวนี้สวน
นี่เราต้องบอกนะว่า
สวนลุงน้อยโอ้ตรงนั้นสวนลุงน้อย
กำละ 10 บาทหรือกำละ20 บาทอันนี้กำมาเลยดิ
ลุงน้อย
กำเอาเองนะวางไว้นะกำไปเลยโอ้โหไม่ใช่กำแบบนั้น
ป้าย้อยนะคะกับอะไรนะมีแต่ลูกสาวสวยๆทั้งนั้นเลยนี่เหลือแค่
ก็มีถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
2ลูกเหรอ
นะครับ
ด้วยก็ทุเรียนใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็จะมีแก้วมังกรด้วย
อ๋อเหรอตอนนี้เหลือกี่ลูกคะ
แก้วมังกรมาขายแล้วตรงนี้มีแก้วมังกรมีแตงโม
อ๋อเหรอคะนี่นี่เอามาโชว์นี่มี
อันนี้
เดี๋ยว
ขนมตาลฝีมือใครเอ่ย
พัน
ค่ะค่ะเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะมาชิม
เอาคนละปุ๊กเอา
นี่นี่
พันอะไรก็
นี่กะลาของคุณลุงอะไรนะ
พันภาพยนตร์
พันยนต์
รู้ไหมพันอะไร
มันทำไมต้องเป็นพันภาพยนตร์
เออ
จะจอง
มันมาอย่างไงมัน
มันมายังไง
จะจองตอนนี้จองหรือยัง
เอามาจากไหนพัน
ขนมหนังเหรอคะ
ไอ้
ขนมหนังโอ้ขนมหนัง
ก็เลยเป็นพัน
พัน
นี่ค่ะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์นะครับ
นี่นี่วันนั้นครูทัดจองแล้วไม่ได้
ขนมหนัง
มะนาวด้วยนะคะมะนาว
มะนาวนะครับ มะนาวนี่ครับอ๋อนี่ถุงเท่าไหร่ครับนี่20
นี่ค่ะนี่ จอง
บาทนะครับ
ช่วงนี้มะนาวแพง
โฆษณา แพงๆนะครับ
ก็มาสามารถมาซื้อ
ครับไม่มีเมล็ดนะครับ
หนูจะจองหนูจะเอาไว้ให้เอาเก็บไว้
ค่ะ มะนาวก็
ใครที่ตำส้มตำไม่มีมาเอาเลยส้มตำ
ให้เดี๋ยวหนูจะมาจ่ายตังค์
แล้วก็กล้วยน้ำว้า
กล้วย
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้ก็ใครอยากกิน
นะคะ
ตอนนี้
กล้วยนะครับ ก็มาทานนี้นะครับกล้วยมีเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อีกแล้ว
40 บาทนะครับนี่นะครับ
ต่อรองได้ไหมคะ
มาต่อรองเลย
ต่อขึ้น
ต่อขึ้นนะครับนะครับ อันนี้ก็
นะคะ
นะครับ
นี่ค่ะนี่ราคา
ถัดมานะคะ
ถัดมาไป
เท่าไหร่คะ
อันนี้ของที่ไหนคะสวัสดีค่ะ
50เมื่อกี้เท่าไหร่
ลุงน้อยสวนลุงน้อย
สวนลุงน้อย สวนลุงน้อยมีทุเรียน
เอาจอง 2อย่างค่ะจอง2 อย่าง
มีทุเรียนนะครับ
ด้วย และ
อันนี้ขนมตาลนะ
ขนมตาล
เอาไว้ลูกจองไว้เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมาจ่ายตังค์
เดี๋ยวพูดเสร็จจะมากิน
ขนมโบราณนะคะ
โบราณโบราณ
2อันกับ
โบราณนะคะแล้วก็อันนี้ทำเอง
ครับใครไม่มีแก้วมาเอาที่นี่
ลุงทำลุงน้อย
เอานี้ดิ
ลุงย่า
ใช่
ป้าน้อยอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ
อ๋อ
อืมค่ะ
นี่อ๋อเขาฝากมาแต่ว่าฝีมือนะคะฝีมือดีทีเดียวนะคะก็
ครับ ครับสวยงามมากจริงๆนะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้คือกรวยตักน้ำ
ตักน้ำโบราณเหมือนกันที่ก็จะมี
โบราณ
ของลุงน้อย
โอ่
องดินค่ะเรา
งดิน กินอร่อยมาก
อุ้
ก็ไม่ต้องใช้น้ำ
เย็นนะโอ่งดิน
ย
แข็งนะคะใช้โอ่งดิน
ครับไม่ต้องใช้น้ำแข็งครับ
น้ำก็จะเย็นแล้วก็ใช้ตัวกระบวยนี้
มาดู อุ
ครับ
ด้วยนะ
้
ตัก
คะแล้วก็ยังมี
ยกล้วยกล้วยกล้วยทำไมลูกใหญ่ลูกโต
ทัพพี
ทัพพี
อย่าง
นะคะ
นะครับนี่
นี้
ทัพพี
ลูก
ใช่ค่ะอันนี้ตักข้าว
กล้วยนี่
ตักข้าว
นะคะตักข้าว
ที่สวนเองเลยใช่ไหมคะ
นะครับ
อันนี้ถ้ามีสาโทด้วยนี่อุ้ย
โอ้นี่นี่ค่ะมี
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะคะ
แก้วมังกรนี่
ครับ
ตัวนี้
นะคะ
ตักแกงด้วยนะคะอันนี้เท่าไหร่
ก็เป็นการ นำผลิตภัณฑ์ของแต่ละคน
5 บาทนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะสำหรับฝีมือนะคะกว่าจะได้
50 บาท แพงนะครับเพราะว่า กว่าจะได้กว่าจะไป
ค่ะ
ขนุนยักษ์ค่ะนี่
เก็บกว่าจะขัดกว่าจะโอ้หลายอย่างนะครับ
ค่ะ
โอ้
อันนี้นี่เห็นอยู่
เสียงจะนิดหน่อยนะคะโอ
โดดๆ
้นี่นี่ดู
เขา
อันนี้ผักอะไรคะ
บรรยากาศกันนะคะนี่ดูเดี๋ยวเอาต่างคนต่างเอาผลิตภัณฑ์
<laughs>
นี
อ๋อผัก
่
ไม่ใหญ่ยัวไม่ใหญ่ยัวว่ามันสะเกินเต
ชูรส มันอ๋อ
มาแล้วค่ะนี
มันสะเกินเต
อัน่นี้นักเรียนสูงอายุ
คนสวยของ
นักเรียนผู้สูงอายุครับมันสะเกินเตไม่อยู่
ของเราค่ะนักเรียนสูงอายุ
ศรีภรรยาของลุงเรือ
แข็งแรง
เมื่อวาน
เจ้าของ
แข็งแรงมากเลย
คงจะรอรถไปรับหรือเปล่าเดี๋ยวรถไม่ได้ไปรับ
บ้านงานวันนี้ค่ะนี่
ไม่ได้ไปครับเพิ่งเตรียม
เมื่อวานมาจัดงาน
วันนี้เฉาะเลยใช่ไหม
จัดงาน
เตรียมพื้นที่ก็เลยไม่ได้ไปรับนะคะ
คะ
นะ
ค่ะไม่
วันนี้
ครับ
ได้เรียนค่ะ
นะครับใครถ้า
นะคะ
เรียบร้อยเลยพร้อมดื่มพร้อมกิน
หิวน้ำพริกก็มาเอานะครับมะเขือพวง
ค่ะนะคะ
เลยนะคะ
นะครับแต่ใส่ถุงไว้ขายนะครับ
ฝั่งนี้นะคะ
แล้วในบ้านหมดหรือยัง
อันนี้ก็
สวนอะไรคะสวนจากสวนไหน
หมดหรือยังในบ้าน ที่บ้านหมดหรือยังนี่
อ๋อสวน
สวนลุงสิทธิ์โอ้
สวัสดีค่ะนะคะก็
ท่านลุงสิทธิ์นะครับ
เอาทุเรียนมาด้วย
นี่ค่ะเจ้าของ
ทุเรียนมา
นะคะ
สวน
ด้วย
ทุเรียนมาขายด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกล้วยอันนี้
ครับ
นะคะ
ก็ปลูกในสวนใช่ไหมคะ
นะครับ ครับผม
อ๋อ นะคะก็ถ้าสนใจ
โอ้เยอะนะของลุงสิทธิ์จะเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
สวนอยากคิดว่าน่าจะใหญ่ใน บ้านไทยนิยม
ใหญ่โอ
แล้วก็ป้ลูกก่อนนะครับที่แบบ
นะคะวันนี้ก็มาร่วมงานนะคะก็ถือขอบคุณทุกๆสวนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ประสบความสำเร็จนะครับครับ ทุกสวนเลยครับสวนทุกสวนเลยใช่ นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจเกษตรกรนะครับบ้านเรา
ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อันนี้สำนักงานนะครับ
ก็มา ร่วม
เกษตรอำเภอเฮาส่วน
ค่ะนะ
นี่คือบรรยากาศของงานนะคะ
น้องปานี่ ตัวแทนเกษตร
ตัวแทนเกษตรนะคะก็
ครับนี่ตัวแทนนะครับ
ทักษะการประกอบอาชีพด้านการเกษตร
มาออกบูธด้วยเช่นเดียวกัน
ออกบูธด้วยที่นี่ของที่วางกินฟรีนะครับ
นะคะวันนี้ก็จะมีวิทยากรนะคะ
ใช่ไหมคะ
มาให้ความรู้กับเกษตรกร
โอ้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สีมาเหนือเรากัดดังกรอบแกบกรอบแกบ
ฟรีนะคะสำหรับบูธของเกษตรนะคะ